สิเป็นปุ๋ยให้บ่นี่เบิ่งนะครับ ใช้เวลา เดือนหนึ่งว่าซั่นอันนี้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ อันนี้เฮ็ดเป็น สิเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ครับ ปุ๋ยเหมือนปุ๋ยหมักปุ๋ยเขาเอิ้นปุ๋ยหยัง นี่ครับประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ามันสิเปลี่ยนสีคือยัง คนอื่นเฮ็ดบ่ นี่ตากแดดไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวสิ รอเบิ่ง สูตรผสมก็มีไข่มีผงชูรสน้ำปลา ครับ ผสมใส่อย่างละสองช้อน ขวดน้อยนี่ใส่อย่างละหนึ่งช้อน
พ่อ
ช้อนครึ่ง
อะไร
ปุ๋ยครับ
ฮะ
เบิ่ง ลูกชาย
น้ำที่
กำลังสิไปโรงเรียนนะรออ้ายเพิ่น นี่ นี่เฮาสิเตรียมปลูก ปลูกผักปลูกผัก เดี๋ยวรอก่อน รอพุ่นละกลางกลาง เดือน กลางกลางเดือนพุ่นละเดี๋ยวจะจัดการแถบนี้ ลงให้เบิดเลย รอก่อน รอผักให้มันใหญ่ก่อน ตอนนี้ผักยังไม่ได้ใหญ่ อ้าวกองพลไปโรงเรียนยังครับ
ครับเวลาไป
รอใครครับ รอใคร รอพี่อังเปา
เวลาเป่าครับ
โอเค รอพี่อังเปา เราก็มาดู สวนหลังบ้านกองผัก กองโฟมที่เขาสิเตรียมไว้ ปลูกผักออร์แกนิก
ก็ฟัง
บรรยากาศดีวันนี้ เอาคนละเอาย้อนลงไปโหลดบ่มีปัญหา
ก็
เพราะว่าเฮาไปท่านั้นได้ใส่ถุงดำ
มันเป็นแมงงู
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
พ่อมันเป็นแมงงู
คลิปหน้าบรรยากาศ
พ่อ
บรรยากาศดีครับบ่มีหมอกแต่ฮักเย็นหนาว
มันเป็นแมงงูพ่อพ่อ
มากๆ
พ่อทำไมเป็นแมงงูอ่ะ
อะไรครับ
น่ะเขาจะเป็นน้ำแมงงูนะ
น้ำมันมีน้ำอยู่ข้างในลูก
เป็นโอ้ยพ่อพ่อพ่อ